สวัสดีชาววันอังคารมาบอกดวง สัปดาห์ที่2ของเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ชาววันอังคารสัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ The Empress ไพ่จักรพรรดินี หรือไพ่องค์ราชินี นี่คือไพ่ชุดหลักหมายเลขที่3นะคะ ความหมายแบบทั่วไปเป็นไพ่ที่ดีค่ะ ดีมากๆ บอกถึงผู้หญิงที่มีอำนาจ มักจะได้เป็นหัวหน้า เป็นผู้นำ เป็น คนที่นุ่มนวลอ่อนโยน และมีความโดดเด่นเหนือผู้อื่นนะคะ ไพ่นี้ให้คุณ สำหรับผู้หญิงค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายคุณก็จะได้รับการสนับสนุนจากสตรีผู้มีอำนาจและก็บารมีนะคะ อีกความหมายบอกถึงช่วงชีวิต ที่สุขสงบร่มรื่น อุดมสมบูรณ์ และก็มั่งคั่งร่ำรวย ฟังคำทำนายค่ะ เรื่องสุขภาพของชาววันอังคาร เป็นสัปดาห์ที่ต้องระวังน้ำหนักตัวจะเพิ่มนะคะ แล้วก็จะตามมาด้วยไขมัน อาจจะเป็น7วันที่บางคน กินอร่อยค่ะ กินดีอยู่ดี ปล่อยตัว รักสบาย กินแล้วก็ไม่ออกกำลังกาย จะทำให้เกิดปัญหา ถ้าคุณ ไม่ระวังค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพและระวังอาหารช่วงนี้นะคะ ออกกำลังกายแล้วก็กินแต่พอดีไม่ตามใจปากก็จะช่วยได้ค่ะ การงานสำหรับชาววันอังคาร เป็นสัปดาห์ที่การงานคนวันอังคารดี แล้วก็มั่นคงค่ะก้าวหน้าด้านตำแหน่ง และการทำงานก็สุขสบาย มีลูกน้องบริวารเยอะคอยช่วยเหลือค่ะ งานเด่นสัปดาห์นี้ จะเป็นงานที่เกี่ยวกับคุณผู้หญิงค่ะ เช่นเครื่องแต่งตัวเสื้อผ้า เครื่องสำอาง เครื่องประดับ แล้วก็งาน ในห้างใหญ่ๆนะคะ การค้าขายหรืองานที่เกี่ยวกับบริษัทใหญ่ และงานด้านเกษตรกรรม การค้าขายผลิตผลด้านอาหาร ด้านการเกษตรค่ะ พืชพันธุ์ธัญญาหารของบริโภคต่างๆ ข้าวปลาอาหารประมาณนั้นนะคะ ส่วนการเงินชาววันอังคาร เป็นสัปดาห์ที่การเงินของคุณอุดมสมบูรณ์มาก เป็นช่วงที่เงินไหลมาเทมาว่าอย่างนั้นนะคะ การเงินดีไม่ขาดแคลนรับจ่ายคล่อง ส่วนความรักชาววันอังคาร คนโสดคนม่ายมีโอกาสพบคู่ครองที่ดีพร้อม และความรักดีสมบูรณ์แบบค่ะ ส่วนคนมีคู่ครองเรือน เป็นชีวิตคู่ที่ดูแลเอาใจใส่ อย่างทนุถนอมน้ำใจกัน เป็นช่วงที่มีความสุขสมหวังในครอบครัว หรือบาง ครอบครัวกำลังอยู่ในช่วงตั้งครรภ์นะคะ มีสมาชิกมาเพิ่ม เป็นความสุขสมบูรณ์ ในชีวิตคู่ แม่หมอขอเป็นหนึ่งกำลังใจ ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ